มาฟังโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นดอกเบี้ยต่ำนะคะ พร้อมส่วนลดแล้วก็ชุดแต่งตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแบมนะคะ Ford Neo พระราม 2 ปีนี้ปีใหม่แล้วนะคะ ปีเสือนะคะ มาดูกันว่าแบมแต่งอะไรให้คุณลูกค้าบ้างกับรุ่น All New Everest นะคะ 2.0 กับเครื่องยนต์ 2.0 มาพร้อมกับกำลังแรงม้า 180 แรงม้านะคะ กับรุ่น 1,599,000 บาทนะคะ สีดำของเรานี่เอง ดำ ไม่พอดันดุด้วยค่ะ แล้วก็หล่อมากๆนะคะ มาดูกันว่าแบมแต่งอะไรให้คุณลูกค้าบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ กระจังหน้าเนี่ยลูกค้าขอมานะคะว่าเป็นคำว่า Ford FORD นะคะ ตัวนี้แบมใช้เป็นงานดำด้านนะคะ งานดีมากๆนะคะ ส่วนกันชนปกติแล้วตัว Titanium Plus เนี่ยจะเป็นกันชนสีโครเมียมใช่ไหมคะ ตรงนี้แบบใช้งาน wrap สติกเกอร์ให้คุณลูกค้านะคะ อันนี้งาน wrap ก็เนียนมากๆค่ะ มาพร้อมกับชุดไฟครอบหน้านะคะ ตัวนี้เป็น Bi LED Daylight เรียบร้อยนะคะ ในรุ่นนี้ตัวโมเดล 2021 นะคะ ต่อมาค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ใส่เป็นแบบ 3 นิ้วดำด้านให้คุณลูกค้านะคะ จะเพิ่มความดุดันแล้วก็ตัดกับสีดำที่เป็นดำเงา เมื่อดำเงากับดำด้านตัดกันมันจะเพิ่มความหรูหราให้รถนะคะ ปกติแล้วแม็กตัว Titanium Plus เนี่ยจะเป็นสี เงินใช่ไหมคะ ตัวนี้แบมใส่รุ่นสปอร์ตให้คุณลูกค้านะคะ แต่มีการย้ายเซ็นเซอร์ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นใช้งานได้ปกติเลย มาพร้อมกับแก้มนะคะ ตัวนี้แบมก็ใช้งานครอบให้คุณลูกค้านะคะ ปกติเป็นสีโครเมียม ต่อมาค่ะ กระจกตัวนี้แบมก็ใช้งานครอบให้คุณลูกค้านะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์แบบแนบนะคะ มีคำว่าเอเวอเรสต์เพิ่มความหรูหราให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับเบ้ามือจับแล้วก็รองมือจับให้ลูกค้านะคะ เพิ่มความหรูหราด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ มาดูในเรื่องของฝาถังน้ำมัน ตรงนี้แบมก็ใส่งานครอบให้คุณลูกค้านะคะ ฝาถังน้ำมัน ชุดไฟครอบหลังนะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้ มาพร้อมกับกันชนสีดำด้าน อันนี้งาน wrap สติกเกอร์นะคะ ปกติเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นคาดท้าย LED นะคะ ตัวนี้ เบรกขึ้นถอยขึ้นไม่ได้ติดตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ มาดูภายในนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟฟ้าทั้งคันยกเว้นแถว 2 นะคะ การปิดด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าค่ะอันนี้เพิ่มความหรูหราให้รถนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็ใช้ ตัวนี้ก็ได้หรือว่าเราจะใช้แบบกุญแจหรือใช้เท้าก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกสบายของคุณลูกค้านะคะ มาดูภายในตรงคอนโซลด้านหน้านะคะว่า เป็นยังไงบ้างตัวนี้นะคะจะเป็น หนังนะคะเดินด้ายสีเทานะคะคอนโซลจะเย็บหนังเดินด้ายสีเทาเช่นเดียวกันค่ะเพิ่มความหรูหราให้รุ่นนี้นะคะตัวนี้จะมีสรูปนะคะก็คือมีหลังคาแก้วนะคะให้คุณลูกค้ามาฟังโปรโมชั่นนะคะตัวนี้ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นดอกเบี้ยต่ำนะคะพร้อมส่วนลดแล้วก็ชุดแต่งตามนี้ค่ะฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะตัวนี้ดอกเบี้ยต่ำมากๆนะคะมีส่วนลดให้แถมฟรีชุดแต่งอีกต่างหากนะคะคันนี้ลูกค้าเนี่ยเดินทางมารับจากจังหวัดสุราษฎร์นะคะในวันพรุ่งนี้แบมจะส่งมอบนะคะแล้วก็ ฝากคุณลูกค้านะคะที่เป็น FC แบมทั้งหลายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกับปีเสือนะคะปีนี้โปรโมชั่นดีแล้วก็แรงมากๆนะคะหรือลูกค้าท่านใดไม่สะดวก inbox รบกวนโทรจากเบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวแบมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line มาให้นะคะแล้วก็มี Facebook นะคะแล้วก็แบมก็จะมีคนติดตามอยู่ในขับ Everest Thailand ตรงนี้จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ลูกค้าจะพลาดการติดต่อแบมไม่ได้แล้วก็สุดท้ายนี้ท้ายคลิปนะคะแบมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะพบกันกับ EP หน้านะคะ EP 2 อันนี้ EP แรกเนาะเริ่มต้นปีใหม่กับสิ่งดีๆนะคะขอบคุณมากค่ะ ช่องทางที่ลูกค้าจะพลาดการติดต่อแบมไม่ได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 084-245-6535 นะคะ ID Line นะคะ 6688bombam Facebook นะคะเป็นภาษาอังกฤษชื่อพัชรินทร์ แก้วนรินทร์นะคะแล้วก็อีกช่องทางสุดท้ายนะคะในขับ Everest Thailand นะคะแบมอยู่กับเพื่อขาดสามารถติดตามแบมจากช่องทางทั้ง4ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ